สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ ฟาร์มเห็ดฟางณเดชน์ จะขอ นำเสนอในเรื่องของการติดตามผล ในการ เพาะต้นกล้า ที่นำเสนอไปแล้ว ในวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นมะเฟืองพันเตี้ยนะครับ เราไปรับชมใกล้ๆกันนะครับ ต้นนี้เป็นต้นมะเฟืองนะครับ กำลัง ออกดอกแล้วก็ ออกผล สวยงามครับ ธรรมชาติสร้างสีสันอีกแล้ว นะครับ ชม ต้นมะเฟือง กันก่อนนะครับ เดี๋ยว จะพาไปชมผลผลงาน ในเรื่องของการ เพาะ ต้นกล้านะครับ อันนี้ ลูกมะเฟือง ที่ ออกนะครับ ก็ต้องรอให้ลูกใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ ลูกมะเฟืองที่เราจะเก็บเนี่ย ให้ อยู่ใน ลักษณะ เขียว อมเหลืองนะครับ ลูก เขาจะใหญ่กว่านี้นะครับ ต้อง รออีกสักหน่อยนะครับ นี่คือต้นมะเฟือง พันเตี้ยครับ ในส่วนของ ต้นพันธุ์ ที่เราเพาะกล้า ตอนนี้เดี๋ยวไปชมกันครับ ว่าความคืบหน้า เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ อ่า ต้นกล้า ที่ผมเพาะไว้เมื่อวันที่ สิบหก เป็นต้นข้าวโพดอ่อน อยู่ตรงนี้ครับ ต้นข้าวโพดอ่อนขึ้นแล้วนะครับ ที่บอกว่า จะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
สามสิบโลกูตายเลย
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ครับผม
โอ้ยตำพริกกินแล้วสงสัย
อันนี้เป็นต้นข้าวโพดอ่อนนะครับ เมื่อ ต้นข้าวโพดอ่อนที่เติบโตแล้วสูงประมาณหนึ่งคืบ มือเราครับ เราก็จะเอาไปเพาะปลูกลงแปลงได้เลยครับ ช่วงที่ระหว่างรอต้นกล้าเจริญเติบโตนะครับ เราก็ เตรียมแปลงเพาะปลูกไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ต้นกล้าเจริญเติบโตหนึ่งคืบแล้ว เราก็มาเพาะปลูก ในแปลงต่อไปได้เลยนะครับ วันนี้ฟาร์มเห็ดฟางณเดชน์ ขอ จบ วิดีโอคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ